เรือนสมยงจากเขาแดง คุณเบญจวรรณนะครับลูกภูเขาและเพื่อนๆจากเขาแดง คุณพ่อโชทับเนียมจากหัวโคกคุณนวศรีวรรณจากดอนยีหนู คุณอุ๊และพี่ประกาศดันเงินครับ สำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต2จากปรานบุรีคุณอาทิตย์คุณหนูและลูกๆจากเขาแดงคุณหมึกคุณต้อยนะครับบางกระดานเขาแดง คุณขาวสายฟ้าจากเขาแดง กับคุณสาครจากคลองวาน ร้านข้าวมันไก่จากคลองวาน คุณจักริดตวนผ่องนะครับจากปัตลุง คุณลูกศรจากคลองวาน
ผมยาว
คุณอัมพานะครับนางโพพันธ์จากคลองวาน คุณยักษ์คุณอัมพานะครับบ้านใหม่คุณยุพินฤทธิเดชจากและครอบครัวจากระยหนู คุณสราคุณประทีปผันดีจากคุ้งตโนด คุณอุดมอ่วงละออครับเพชรบุรี คุณต่อกระวันจากบุรีครับสพไปดุล อาจารย์จากเขาแดง คุณวิจิตรนางเรนูครับนางสาวเกณฑิพาจันทองและย่าจากคุ้งตโนด คุณชนภาสาวคุ้มบุญนะครับคุณดง ทัพสกุลพัฒน์นะครับจากบางกะป้อง อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ของพุ่มกฐินนะครับ แจ้งมาทั้งหมดนะครับพุ่ม223พุ่ม จำนวนเงินนะครับ ในการทอดกฐินในวันนี้ก็ คร่าวๆก็600,000 กว่าบาทนะครับยังไม่เป็นยอดที่ ยังสมบูรณ์นะครับอาจจะมีมาเพิ่ม เรื่อยๆนะครับ